ผมขอโชว์ความหล่อหน่อยครับ ทองหยิบของเรา สาวน้อยทอง เติม ทองหยอดครับ ทองหยอดรายงานตัวครับ แม่ทองมา พี่ทองมาด ทองมาดของเรา ไหนทองมีลูก ทองมี ทองมีลูก แล้วมาดูอะไรกัน เด็กน้อยกลุ่มนี้มาดูอะไรกันลูก หืม กลัว กลัว กลัวแม่ทองมา เห็นลูกๆหลานๆอยู่หน้าประตูดูดูก็อยากจะไปดูเขาบ้าง ไม่ทำนะลูก ทองมี ทองมาลูก สาวน้อยทองเต็มเนี่ย กินเก่งมากค่ะ เรื่องกินนี่เป็นที่หนึ่งของเขาเหมือนกัน ไม่ต่างจากทองหยดเลย อย่า อย่าทะเลาะกันลูก กิ่งให้ดูทอง เติมค่ะ ทองเติมสาวน้อยของเรา ทองเติมทองเต็ม ทองหยดเล่นกัน เล่นกันเบาๆนะลูก น้องเขาเล่นอยู่ของเขา หืม พี่ทองหยดหนูเล่นอยู่นะ พี่ทองหยดไม่ต้องมาแย่งหนูนะ นะพี่ทองหยดนะ ลูกนะ คอยแต่จะแยบเนี่ยคนเนี้ย หืม พี่ทองแท้กับทองแท่งยังไม่ได้ถอดคอลล่านะคะ น่าจะอีก วันสองวันนี้ค่ะ